จะสู้เพื่อเธอ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด ที่มาให้เจอหัวใจของฉันนั้นเป็นสดใส เพราะเธอ ขอบคุณครับ เมื่อกี้มีกระซิบขอมาจากทางด้านนี้ใช่ไหมฮะ อะทางด้านไหน ขอมาจากปากทางประตูทางด้านนู้น
ใช่ ไซส์ S ไซส์เดียวนะคะ
ตะโกนมา
นี่พี่เขาตะโกนขึ้นมา
ขอส่ง SMS มานะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ไซส์เดียวนะคะ
ผลงานของใครขอเพลงของสิงโตพี่สิงโตมา
โตนะครับ
ต่อแถวมาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ จริงพี่เมื่อกี้ยังไม่เหงื่อเยอะเท่านี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว
อ่า
เรามี guest พิเศษนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคนนี้นี่
ใช่
เขาเตรียมตัวมาแบบว่า
เพื่องานนี้เลย
เพื่องานนี้นะฮะแต่งเพลงมาเองและนำกีตาร์มาเองเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า
จริงๆฟังท่อน challenge นะ
คุณอย่าไปรวมกันดิคุณ
อ๋อ ไม่เกี่ยว
นะฮะก็เดี๋ยวดูนะครับว่า
อ่า
หลังจากเพลงนี้เขาจะมาขึ้นมาร้องให้พวกเราฟัง
แต่เราเล่นเพลงนี้ใช้หนี้ก่อน
ครับผมนะฮะ
ถ้าอยากฟังอะไรตะโกนขึ้นมาอีกนะฮะ
SMS มา ครับตอนนี้เสื้อผมที่เหลือขึ้นเรียบร้อยแล้ว ที่บอกไว้ได้เรียบร้อยแล้วเอามา
กลับบ้านไปตากแล้วทอดทานได้เลยนะครับ
แล้วได้มาเค็มคุณ
โอเคฟังหนึ่งเพลงนะฮะ
จ้าว่าไงจ๊ะ โอ้ยกำลังจะเล่นเลยอ่ะ อ้าวงงเลยน้องงงเลยอ้าว
ไซส์ S ไซส์เดียวนะคะ เหลือแต่ไซส์ S ไซส์เดียวนะคะ ไซส์ S ตัวขนาดนี้นะคะ ต่อแถวกันมาได้เลยนะคะน้องยาย่ากำลัง
มองไปยังมีฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวเพียงแค่ดาวยิ่งทำให้ใจเราเหงาสั่นอยากอยู่ในลาให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคือหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนให้เธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลย ถึงรู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เพราะแต่คืนนี้ฉันรู้ฉันจะนอนฝันร้ายทั้งที่ฝันดีจะเคียงข้างฉันแต่ยังบอกอยู่แล้วว่าในโลกฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอตอนเป็นเช้าเพียงรอเพียงเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อ ฉันอยู่ที่เธอ อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ใครซื้อเสื้อขอเป็นแถวนี้แถวเดียวนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ไซส์ S นะคะไซส์ S ไซส์ขนาดนี้นะคะ
No, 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 no. No, no, no. Yeah.
แฟนคลับยาย่าถ่ายรูปเสร็จแล้วมาซื้อเสื้อช่วยร่วมทำบุญกับน้องนะคะแฟนคลับน้องยาย่า
อยู่ต่อเลยได้ไหม
มาไหนเราเป็นแฟนคลับยาย่าเหรอ
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝนบนฟ้าคงรู้ดี
มานะครับ เสื้อนะครับเสื้อแฟนเก่า 11 ปีรุ่น limited นะฮะ ตอนนี้เหลือแต่ไซส์ S เท่านั้นนะครับ ตอนนี้น้องยาย่านะครับมาขายนะครับมาขายนะครับ
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธออยู่ต่อเลยได้ไหม
ซื้อจากมือน้องยาย่านะฮะ
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ
ซื้อจากมือน้องยาย่านะฮะ ไซส์ S นะครับใส่ไซส์เดียวกับน้องยาย่านะฮะ
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝนบนฟ้าคงรู้ดี
ใส่แล้วรับรองสวยแบบนี้แน่นอนนะครับ
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ต่อแถวเข้ามาเลยนะครับ ซื้อเสื้อนะใครซื้อเสื้อต่อแถวพี่คนนี้ครับ
คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
ใกล้จะหมดแล้ว
คืนนี้ฉันได้อยู่
ใกล้จะหมดแล้วนะครับเสื้อรุ่น limited นะครับ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ
กับ
น้องคนนี้มาครับต่อเลยครับ เสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมอบเวทีนี้นะฮะให้กับ
11 ปีนะครับ 11 ปีนะครับ
ท่านหนึ่งที่จะขึ้นมาแจมกับเรานะฮะ
ตอนนี้น้องยาย่านะครับ
ขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยครับ
อ่า
มาแล้วนะฮะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
กีตาร์ด้วย
อยู่ช่อง 3ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวมา
เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
เราบุฟเฟ่ต์
เชิญครับเชิญครับ
เชิญบรรยากาศบ้างนะ
นี่นะครับเสื้อที่น้องยาย่าใส่อยู่นะฮะ
บรรยากาศบ้างนะครับ
ไซส์เดียวกับที่น้องยาย่าใส่อยู่นะครับ
โอ้ไซส์เดียวกับที่น้องยาย่าใส่อยู่นะฮะ
หมดแล้วหมดเลยครับ
หมดแล้วหมดเลยนะครับใกล้หมดแล้วนะครับไซส์ S นะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับเสื้อแฟนข่าว 11 ปีนะครับ
คุณฟังเอ็กโคผมด้วยนะฮะ
ร่วมสมทบนะครับ
เชือกจะขาดนะครับเดี๋ยวฉลามจะมากินนะฮะระวังนะฮะ
ทำบุญกันนะครับ 300บาทเท่านั้นนะครับอินเทรนด์ไม่ตกยุคแน่นอนนะครับกับเสื้อแฟนข่าว 11 ปีตอนนี้เหลือไซส์ S
ไซส์เดียวไซส์สุดท้ายนะครับ ต้องบอกเลยนะครับจะมีคนที่มีไซส์นี้อีกไม่กี่คนแล้วนะฮะ
เสื้อแฟนข่าวนะครับให้ข้อมูลอีกนิดนึงนะครับออกแบบโดย พี่โน้ตอุดมนะครับแต้พานิชนะครับ
ครับสำหรับ
พี่โน้ต
ใครที่ชีวิตนะครับ
ออกแบบเองเลยแฟนข่าวนะครับเสื้อแฟนข่าว 11 ปีนะครับ
อยู่กับไซส์ S มาตลอดชีวิตนะฮะ ด้านนี้เลยนะครับ
ที่สำคัญนะครับเหลือไซส์เดียวแล้วครับไซส์ S นะครับโค้งสุดท้ายแล้ว
เชือกขาดแล้วนะฮะถอยหน่อยนะครับแฟนๆนะครับแฟนๆที่น่ารักนะฮะ
จะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวฉลามจะออกมานะฮะเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงนะครับ
ยังซื้อได้อยู่ครับ 300 บาทนะครับร่วมกันทำบุญนะครับ
ช่วยกันหน่อยนะถอยหลังนิดนึงนะฮะถอยหลังนิดนึงตัวนี้ถอยหลังนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับถอยหลังนิดนึงนะฮะ
ร่วมกันทำบุญร่วมกับโครงการเรื่องเล่าเช้านี้เพื่อเครื่องมือแพทย์ในภูมิภาคนะครับ
ถอยหลังนิดนึงนะครับนิดนึงนะฮะ ถอยกันคนละนิดนะครับรับรองนะครับไม่เหยียบกันนะฮะ
เดี๋ยวระหว่างซื้อเสื้อนะครับก็ฟังเพลงเพราะๆจากวงกิติมศักดิ์รับเชิญนะฮะ
ครับใครที่ซื้อเสื้อนะครับ
ไม่ได้รับเชิญ
ซื้อเสื้อต่อแถวหน้าน้องยาย่านะครับ
แต่งขึ้นมาเองนะฮะ
ตัวละ300 บาทเท่านั้นนะฮะร่วมทำบุญกันนะครับ11
เชิญครับเชิญ
ปีนะครับ11 ปีนะครับเสื้อตัวนี้นะครับ limited หมดแล้วหมดเลยนะครับไซส์ที่เหลืออยู่เป็นไซส์เดียวกับน้องยาย่านะครับไซส์ S นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เราจะไม่ทำออกมาแล้วนะครับ ออกแบบโดยศิลปินชาวไทยนะฮะตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะฮะ คุณโน้ตอุดมนะฮะคุณโน้ตออกอุดมนะฮะ
แนะนำตัวกันนิดนึงครับ
โน้ตอุดม
มาจากไหนยังไง
โน้ตอุดม
สวัสดีครับก็พวกเรามา
นิดนึงนะฮะกลิ่นกลายนะฮะ
ลองดูสักที ก็อยากให้วันนี้มีแค่เธอ
โอ้โห
กับวันเวลาของวันนี
ครับสำหรับแฟนๆของน้องยาย่านะครับ
้
ต่อแถวที่ด้านหน้าเลยนะครับซื้อเสื้อจากน้องยาย่าได้เลยนะครับ
อาจจะสั้นไปหน่อย แต่แค่ใกล้ก้าวผ่านในวันนี้
ใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้ว
และฉันคงจะไป โอ้ ต้องหา กับความคิด
เสื้อใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกแย่ และหากแม้ เธอไม่แก้ มันก็คงต้องแย่กว่าวันวาน
ระวังเชือกขาดนะครับ รบกวนถอยหลังนิดนึงนะฮะถอยหลังนิดนึงนะฮะ
หากจะลองทิ้งมันไม่ทางการ
เดี๋ยวเชือกขาดนะครับเดี๋ยวเชือกขาดนะครับ
แต่ก็ลองให้สายลม
อย่าเพิ่งวิ่งเชือกนะครับขออนุญาตนะครับ
นั้นพัดไป
แฟนๆนะครับถอยหลังนิดนึงนะฮะ
แล้วจะเจออะไรใหม่ๆแล้วจะได้อะไรใหม่ๆก็อยากให้เธอลองเ
อย่าวิ่งเชือกนะฮะ นะครับช่วยถอยหน่อยครับถอยกันคนละนิดนะฮะ เชือกจะได้ไม่าศนะครับ เสื้อแฟนที่น่ารักของน้องยาย่านะครับเดินทางมานะครับ ตอนนี้เราเหลือเสื้อไซส์เดียวกับน้องยาย่านะครับไซส์ S นะครับ เหลือไซส์เดียวนะครับ ถ้าเกิดมีไว้เนี่ยก็จะได้บอกเลยนะครับว่าเรามีเสื้อไซส์เดียวกับน้องยาย่านะฮะ โอ้โห มันดูโดดเด่นนะครับพรุ่งนี้พอตื่นเช้ามาพรุ่งนี้วันอาทิตย์ปุ๊บคุณจะดูเด่นขึ้นมาเลยนะฮะ
โอ้ ประกาศนิดนึงนะครับ
เราก็จะไปบอกเพื่อนเรานะครับเมาส์มอยกันนะว่า
ใครที่ มุงกันอยู่ตรงนั้นนะครับระวังของสิ่งของมีค่าของตัวเองไว้ให้ดีนะครับ
เราใส่เสื้อไซส์เดียวกับน้องยาย่านะฮะไซส์ S นะครับ
ด้วยคนหมู่เยอะนะครับเราควบคุมดูแลอาจจะ
พรุ่งนี้นะครับ
รับผิดชอบให้ไม่ได้ครับรบกวนรับผิดชอบสิ่งของมีค่าที่ติดตัวไว้นะครับ
ตอนนี้ซื้อก่อนเลยนะครับ พี่น้องที่ไม่เจอกันมา
ไว้ให้ดีนะครับ
11 ปีนะครับตรงนั้นนะฮะน้องไบรท์กับน้องสาวนะฮะไม่เจอมา 11 ปีนะฮะ โอ้โห ตัวละ300 บาทเท่านั้นนะครับเสื้อ 11 ปีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีเสื้อครับยกมือหน่อยนะครับตอนนี้น้องยาย่านะครับมาจำหน่ายด้วยตัวเองนะฮะ เป็นไซส์เดียวกันเลยนะครับน้องยาย่าจะขายเฉพาะไซส์ S นะครับเพราะว่าเราเหลือแต่ไซส์ S นะฮะ ใครที่อยู่ด้านข้างจะซื้อเสื้อนะครับตีวนนะครับ drift มาเลยครับเดิน drift มาตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับโค้งมาเลยครับคิวไม่ยาวครับ คิวไม่ยาวนะครับ ไม่เกิน100 คนครับ
ขอประกาศอีกทีนะครับมีรถนะครับจอดอยู่สนามฝั่งนู้นนะครับตอนนี้
ครับรถของท่านถูกทำร้ายนะฮะ
ลำบากมากเลยนะครับ รบกวนนะครับ นำออกหน่อยนะครับ
ทะเบียนอะไรครับทะเบียน
ไม่รับประกันว่าอาจจะ <laughs> รบกวนเลื่อนออกด่วนเลยนะครับ
ครับ ครับรถของท่านถูกทำร้ายนะครับไปดูแลรถด้วยนะฮะ
รถท่านใดนะครับที่จอด
น้องยาย่าบอกว่าตอนนี้มีใครอยากซื้อเสื้อไหมนะครับ
สนามฝั่งโน้นนะครับรบกวนไปเลื่อนให้หน่อยนะครับ
พี่ครับ พี่เดินมาเลยฮะโอ้พี่อยากซื้อนะฮะ ให้น้องยาย่าบอก
ใครที่จอดฝั่งโน้นนะครับสนามนะครับ
มีใครสนใจซื้อเสื้ออีกไหมคะตอนนี้เราเหลือแค่ไซส์เดียวใกล้จะหมดแล้วนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มีวันนี้วันเดียวด้วย
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยไปคุมรถอีกทีนะครับให้จอดด้านนอกนะครับ
ใส่นุ่มสบายสวย
ตอนนี้
ผ้าดีค่ะซัก
น้องยาย่าขายเสื้อเองแล้วนะครับ เสื้อใกล้จะหมดแล้วนะครับ
มีใครในอารีนานี้ยังคะที่ยังไม่ได้ซื้อเสื้อของครอบครัวเรา พี่สา นุ่มมากสบายมากค่ะ รับประกันได้เลยว่าซักแล้ว ไม่ยืดนะคะ มาซื้อได้เลยค่ะ
ใครได้ยินเสียงน้องยาย่านะครับ วิ่งไปหาเลยนะฮะ
ข้างบนค่ะคุณผู้หญิงข้างบน
เหลือไซส์ S ไซส์เดียวนะครับ 300 บาทเท่านั้นนะครับ 300 บาทเท่านั้นแฟนข่าวเสื้อแฟนข่าว 11 ปีนะครับ
โอเคโอเคโอเคซื้อเสื้อตัวหนึ่งครับ 300 แถวนี้นะครับซื้อเสื้อแถวนี้นะครับ 3 2 1ซื้อโอเคเรียบร้อย
ขอเข้าไปตรงนั้นก่อนได้ไหม
โอเค3โอเคครับ3 2 1โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับวนขวาเลยครับ
ตอนนี้เราเหลือแต่ไซส์ S นะคะซื้อให้ท่านผู้ชายซื้อกลับไปให้แฟนก็ได้นะคะ
แถวอยู่ข้างหลังครับผม
ไม่ยาวไม่ยาว
โอเคครับ เรียบร้อยที่วนขวา
ฮัลโหล ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คงมีคนอีกหลายคนนะครับอยากฟังเสียงน้องยาย่านะครับ
ครับหลุดครับ
ที่ฟังแล้วนะครับโอ้โหนี่น้ำตาลเกาะเลยนะครับ หวานมาก
โอเคต่อเลยครับผม
ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่น้องยาย่าใช้ไม้นี่
เริ่มยาวแล้วไม่คนที่ได้ถ่ายไปแล้วขอหน่อยครับอันนี้นะครับโอเคครับ
มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะกับครอบครัวค่ะตอนนี้
ต่อแถวนะครับต่อแถวนะ
ตัวละแค่300นะคะมาทำบุญร่วมกันนะคะ
โอเค3 2 1ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ วนขวาเลยครับวนขวาเลยทางนี้ไม่วนใส่เสร็จแล้วออกด้วยครับผมขอบคุณมากครับมาผมถ่ายให้
ผมคิดว่า ให้พวกเราร้องกันเพลง
3 2 1
คิดว่าเป็นเพลงแต่งเองเช่นเคยครับ
โอเคครับวนขวาครับรับเรียบร้อยแล้ววนขวาเลยนะครับผม
นั่ง
ตัวเดียวครับ
ลองมาดูกันจริง
เดี๋ยวใครจะซื้อเสื้อนะครับต่อคิวเลยแล้วก็ได้ถ่ายรูปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวน้องยาย่าจะอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ เลยครับซื้อเสื้อปุ๊บถ่ายรูปแล้วก็เดินออกโอเคสวยงามมากครับ
ถ่ายรูปกับน้อง
อีก5 นาทีเท่านั้นนะครับ5 นาทีสุดท้าย5 นาทีสุดท้ายครับ เดินเข้ามาซื้อเสื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องถ่ายรูปให้ไม่ต้องกลัวยาย่าอยู่อีก5 นาทีสุดท้าย เดี๋ยวยาย่าไม่อยู่เดี๋ยว คุณย่ากับคุณป้ามาขายแทนนะฮะโอเคครับได้หมดนะฮะ
ใกล้ชิดหมดเลยครับ โอเคครับ ไปครับต่อแถวเตรียมตัวเลยนะครับอีก4 นาทีครับ4 นาที น้องถูกซื้อปุ๊บขึ้นมาเลยลูกถ่ายรูป เดี๋ยวมีคนถ่ายรูปให้ลูกยืนเลยยืนเลย กล้องไหนครับกล้องอยู่ไหนกล้องให้น้องถ่ายได้ครับเดี๋ยวน้องถ่ายให้ครับ เดี๋ยวน้อง หนึ่งสองสาม โอเค มา ต่อเลยครับต่อเลยครับ ได้ทำบุญหมดเลยนะครับได้ทำบุญทุกคนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรบกวนต่อคิวกันเลยนะครับเหลือแต่ไซส์ S นะครับ โอเคครับมีใครจะเตรียมซื้ออีกไหมครับแถวกลางขอสงวนชื่อให้บางคนที่จะซื้อนะครับ โอเคนะครับเตรียมตัวเลยครับ อีก3 นาทีนะครับอีก3 นาที เตรียมตัวครับ โอเคครับเตรียมตัวครับ โอเคครับ ใกล้หมดหรือยังใกล้หมดพี่ ปิดแถวก่อนปิดแถวก่อนโอเค เอาพี่คนสุดท้ายอยู่ตรงไหนโอเค โอเคโอเค เตรียมตัวครับเอาเลยครับ ปิดคิวที่น้องทีนะครับ
ไหมฮะฝากอะไรไว้
อีก3อีก9 เลขสวยเลขสวยโอเค
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับวันนี้เป็นศิลปินที่
มาโอเค 1 2 3 โอเคครับโอเคครับ
ผู้พรีเซนเตอร์นะครับยังไงก็ฝากนะฮะเผื่อมีผลงานในอนาคตข้างหน้านะฮะ โอเค อันนี้มาอยู่พวกเรานะครับต่อ
เตรียมตัวนะครับอีก 3คนสุดท้ายนะครับ3คนสุดท้าย
ดูเวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็ทุกคนก็คงจะ ใกล้แล้วนะฮะอีก5 นาที นะครับก็จะ 5 โมงแล้วนะครับ
เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยว
ก็จะถึงช่วงที่ทุกคนจะเงียบที่สุด
โอเค
โอเค
พี่คนสุดท้ายหน่อยนะที่
1 2 3โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปลุ้นรางวัลกันต่อคนสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายครับ โอเคครับ
ยังฟังเพลงอะไรอีกไหม
1 2 โอเคหมดแล้วครับ
ฮะ เจ็บจุงเบย
เอาหมดแล้วครับโอเคครับ
จะดี
ประกาศอีกทีนึงนะครับท่านไหนนะครับจอดรถสนามฝั่งโน้นนะครับกรุณารีบ เลื่อนรถให้ด่วนนะครับ เหลืออีก3คันนะครับ
เอาเต็มมาดิ
อย่าลืมไปย้ายรถด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ้าตอนนี้นะคะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาร่วมทำบุญกับครอบครัวข่าวนะคะเพราะว่าเราจะก้าวเข้าไปสู่ปีที่ 11 แล้วก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะที่มาร่วมซื้อเสื้อด้วยกันค่ะ อนุญาตลานะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอเคครับครับ
บ๊ายบายน้องยาย่านะฮะ เรารักคุณทุกคนนะครับ